ทุกคนครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทยเรานั้นได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่อว่าเศรษฐาหรือว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ซึ่งผ่านการโหวตจากสภาด้วยคะแนนเสียง482 เสียงท่ามกลางกระแสตอบรับจากสังคมทั้งดีและไม่ดีล่าสุดเนี่ยนะฮะนายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภาหรือหลายคนเรียกว่าโหรวันชัยนั้นได้โพสต์คำทำนายลงใน Facebook ภายหลังที่ได้นายกรัฐมนตรีคนที่30เพียงไม่กี่วันซึ่งชี้ครับว่าเศรษฐามาราหูไปและก็เขียนข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเศรษฐานายกคนใหม่มาแล้วด้วยอิทธิพลของราหูที่ทับดวงเมืองอยู่และกำลังจะย้ายออกไปในวันที่17ตุลาคม 2566 ช่วงนี้อาจจะมีอะไรขลุกขลักยึกยักอยู่บ้างแต่ก็จะเรียบร้อยลงตัวอีกไม่นานนักทนอีกนิดรออีกหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางด้วยบารมีแห่งดวงอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนอริจากศัตรูจะกลายเป็นมิตรร่วมจิตร่วมใจไปด้วยกันประเทศมีนายกคนใหม่รัฐบาลใหม่และฝ่ายค้านใหม่ความศรีวิไลแห่งประเทศจะบังเกิด ที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็นที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็นที่ไม่เคยมีจะได้มีความสามัคคีปรองดองจะเกิดขึ้นความขัดแย้งจะไม่มีอีกต่อไปไพร่ฟ้าหน้าสดใสคนไทยเป็นสุขนายกเศรษฐามาราหูไป 17 ตุลาคม 2566 เป็นปฐมบทแห่งรัฐบาลใหม่ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งชีวิตและจิตใจเศรษฐกิจสังคมและการเมืองจะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆมันอัศจรรย์พิลึกด้วยเหตุนี้วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันจึงสวดนพเคราะห์เจริญพระพุทธมนต์เป็นมิ่งขวัญแห่งมงคลชัยกับคนไทยทั้งประเทศในวันที่ 17 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกาทั้งยังเปิดเผยข้อมูลต่อครับว่าสมัยรัชกาลที่ 1 แม่ทัพนายกองเมื่อออกศึกสงครามจะมาอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคในวัดไก่เตี้ยรบทุกครั้งชนะทุกครั้งสำริดดังจิตปรารถนานายกเศรษฐาน่าจะเริ่มต้นแห่งความสำริดด้วยจิตอธิษฐานณวัดไก่เตี้ยนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะฮะก็มีหลายคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์และก็แสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องครับซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับการทำงานของรัฐบาลใหม่ส่วนความเชื่อนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ